เดลชี้มือซึ่งถือโทรศัพท์อยู่ไปที่เดเมียนแล้วจึงพูดต่อไป คงไม่ชักนำให้หนูชาลีทำอะไรข้ามขั้นตอนหรอกนะ ผมไม่ห่วงหนูชาลีเพราะเธอเป็นเด็กดี ห่วงแต่คุณ หนุ่มใหญ่พูดยิ้มยิ้มกับเดเมียนแต่คำพูดของเขาจริงจัง เดเมียนเขม้นมองหน้าของหนุ่มใหญ่จอมจุนจ้าน ไม่ชอบใจที่เดลทำเหมือนเขาเป็นเด็กหนุ่ม high school ซึ่งกำลังมาขออนุญาตพาลูกสาวไปงานพรอม แล้วเตรียมจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับเธอ เขาจึงยกมือขึ้นชี้ไปที่เดลและกำลังจะพูดด้วยอารมณ์แต่ตอนนั้นชาลีก็ลุกขึ้นจับมือของเขาไว้แล้วพูดกับเดล ค่ะ หนูจะดูแลตัวเองไม่ยอมทำตามที่เขาชักนำหรอกค่ะ ชาลียิ้มให้เดลด้วยความรู้สึกขอบคุณเขา แต่เดเมียนหน้ามุ่ย และตอนนั้นเดลก็เอ่ยบางอย่าง อ้อ โทบี้คงอยากให้คุณไปด้วยเหมือนกัน ดูข้อความในโทรศัพท์สิ เขาพูดกับเดเมียนแล้วก็เห็นชายหนุ่มหยิบโทรศัพท์ออกมาดู ก่อนจะพ่นลมหายใจด้วยความหงุดหงิด และพูดกับชาลี นอนไปก่อนนะเดี๋ยวผมกลับมา พูดแล้วก็ค้อมตัวลงจูบที่แก้มอิ่มของชาลีต่อหน้าเดล แล้วจึงเดินนำออกไป พอเดลเดินตามเขาไปตามทางเดินเล็กๆชาลีก็ตามออกมาที่ประตูวิลล่า มองดูพวกเขาเดินไปด้วยกัน เธอได้ยินเดเมียนพูดกับเดลเป็นภาษาอังกฤษ คุณไม่มีสิทธิ์มายุ่งเรื่องของเรา รู้บ้างสิชาลีไม่ใช่ลูกสาวคุณ และผม ไม่อยากรู้สึกว่ากำลังจะเป็นลูกเขยของคุณด้วย อ๋อแน่ล่ะ ถ้าหนูชาลีเขาอนุญาตให้ผมเป็นพ่อเขา ผมก็ไม่อยากได้คุณมาเป็นลูกเขยหรอก ชาลียิ้มขันขณะที่มองดูผู้ชายสองคนเถียงกันแต่ก็เดินไปขึ้นรถกอล์ฟคันเดียวกันและขับออกไปจากตรงนั้น เธอกลับเข้าไปอาบน้ำและสวดมนต์หยิบน้ำดื่มจากตู้เย็นออกมากรวดน้ำ เหมือนที่เห็นคุณยายทำแล้วจึงเข้านอน และเธอคงหลับสนิทจริงๆจึงไม่รู้ว่ามีคนเข้ามาในห้องซึ่งล็อกจากด้านใน ชาลีตกใจตื่นเมื่อมีเสียงโครมใหญ่ดังออกมาจากด้านหลังซึ่งเป็นห้องน้ำแบบเปิด เธอเดาว่าเป็นเสียงราวผ้าชั่วคราวที่เธอทำเอง แต่ตอนนั้นเดเมียนก็โผล่ออกมา คุณ เดเมียน คุณมาทำอะไรที่นี่ แล้วนั่นคุณอาบน้ำเหรอ ทำไมมาอาบที่นี่ล่ะคะ ห้องคุณก็มีเข้ามาทางไหนเนี่ย ชาลีมองฝ่าความมืดเธอมีคำถามร้อยแปด แต่เธอต้องหยุดถามเมื่อชายหนุ่มซึ่งมีเพียงผ้าขนหนูพันตัว เดินเข้ามาใกล้เตียงนอนแล้วก้มลงมาหาเธอจนเธอต้องยกผ้าห่มขึ้นกันไว้ ก็จะมานอนที่นี่ คนที่ผมรักนอนที่ไหนผมก็จะนอนที่นั่น ร่างสูงมีกลิ่นหอมของสบู่ในห้องน้ำของเธอ เขาเข้ามานั่งลงและรวบตัวของหญิงสาวไว้แล้วจูบเธอจนชาลีครางออกมาเบาๆท่ามกลางความมืดและพูดกับเขา หน้าไม่อาย ไปใส่เสื้อผ้าสิคะ มือเรียวยกขึ้นดันแผงอกกว้าง เธอสัมผัสความนุ่มของขนอ่อนบนผิวเนื้อแข็งของเขาแล้วจึงพูดกับเขา แล้วถึงมานอน เธอพูดต่อแล้วใบหน้าก็ร้อนเผา เดเมียนยิ้มพราย แต่แล้วทั้งสองก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของใครบางคนที่หน้าวิลล่าหลังใหญ่ ซึ่งปิดไฟมืด เดเมียนลงจากเตียงแล้วรีบไปส่องดูที่หน้าต่างบานเล็ก ก่อนจะเดินกลับเข้าไปตรงหน้าห้องน้ำและสวมกางเกงวอร์ม เขาออกมาทันเห็นโทรศัพท์ซึ่งวางชาร์จไว้ มีการแจ้งเตือนข้อความเข้าสว่างวาบ ชาลีเห็นเดเมียนหน้านิ่วคิ้วขมวด และบ่นพึมพำเป็นภาษาอังกฤษผสมอิตาเลียนคล้ายกำลังหัวเสียจึงถามเขา ใครมาคะ แล้วทำไมคุณต้องโมโหด้วย คุณอัสยา มาทำอะไรขนาดนี้ เดเมียนบ่นเป็นภาษาอังกฤษถึงแม่เขา เขาเห็นแม่มาเดินวนเวียนอยู่หน้าวิลล่าหลังใหญ่ โดยมีสเตลล่าผู้ช่วยสาวเดินส่องดูตามช่องกระจกเท่าที่พอจะส่องเห็นเข้าไปภายในวิลล่า มันช่างน่ากวนใจเขา นี่มันอะไรกันเขาอายุสามสิบเจ็ดแล้วจะทำอะไรแม่จะต้องมาคอยตามสอดส่องด้วยหรือ แม่ของเขาไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนเลย ตอนที่เขาไปไหนมาไหนกับสาวๆมากหน้าหลายตา แม่ก็ไม่เห็นจะมาสนใจ แถมยังปฏิบัติกับสาวๆพวกนั้น เหมือนเพื่อนผู้หญิงของเขาสมัยไฮสคูลด้วยซ้ำไป ทำไมล่ะ เพราะคราวนี้เป็นชาลีหรือ แล้วจะเป็นใครกันล่ะที่ไปพูดอะไรให้แม่เขาฟัง ถ้าไม่ใช่เดลเอิร์นฮาร์ดจอมจุ้น เดเมียนโทษคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยตามความเป็นไปได้เท่าที่เขาจะสรรหามาเพื่อให้ครบองค์ประกอบ ชาลีหน้าเสียเมื่อได้ยินเช่นนั้น อัสยาแม่ของชายหนุ่มมาตามดูเขาถึงที่นี่ คงเพราะไม่ต้องการให้ลูกชายมายุ่งกับคนที่เขาแอบซ่อนไว้ที่วิลล่าหลังเล็ก เธอคิดแล้วก้มหน้าลงด้วยความเศร้า ตอนนั้นเดเมียนเดินกลับมา พร้อมกับโทรศัพท์ซึ่งกำลังสั่นเมื่อมีคนโทรเข้า เขาเอามันวางชาร์จไว้ดังเดิมโดยไม่สนใจจะรับสาย แล้วเดินมานั่งลงข้างๆชาลีก่อนจะพูดกับเธอ นอน เขาพูดสั้นๆแล้วโอบกอดเธอพร้อมกับเอนตัวลงนอนจนกระทั่งหลับไปด้วยกันท่ามกลางพายุหลังเที่ยงคืน เช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้น บนสะพานซึ่งทอดยาวจากฝั่งลงไปในทะเลสีฟ้า มีเพียงสองร่างกำลังวิ่งเหยาะๆไปพร้อมกัน ชาลีตื่นขึ้นมาในอ้อมแขนของเดเมียน เธอจูบเขาที่แก้มก่อนจะลุกขึ้นไปล้างหน้าแปรงฟัน และชวนกันออกไปวิ่งออกกำลังกาย พวกเขาจึงได้มายืนอยู่ตรงนี้ หลังจากเดินไปจนสุดสะพานเกือบจะถึงพาวิลเลียน ที่ชายหาดแล้วก็วิ่งช้าๆ มาจนสุดที่ปลายของสะพานอีกด้าน ซึ่งเมื่อวานชาลีมานั่งคุยกับพี่ต่ายและหอมนวล สวยจังเลยนะคะ เธอพูดกับเดเมียนแล้วล้วงกระเป๋าเสื้อวอร์ม หยิบโทรศัพท์ออกมาถ่ายรูปทะเล เดเมียนก็หยิบโทรศัพท์ของเขาออกมาถ่ายรูปชาลีเก็บไว้หลายรูป ก่อนจะดึงเธอมาจูบ เขาวางโทรศัพท์ไว้ตรงนั้นแล้วยืดเส้นยืดสาย รู้ไหม ผมมาที่นี่เป็นสิบสิบครั้งแล้ว ตั้งแต่คุณแม่มาซื้อที่นี่ แต่ไม่เคยออกมายืนตรงนี้เลย เขาพูดและยิ้มให้เธอ เพราะมีเธอวันนี้เขาจึงรู้สึกแตกต่างจากวันเดิมๆ เพราะมีเธอทะเลมาลดีฟ จึงสวยกว่าที่เคย และเพราะมีชาลี โลกนี้ก็สวยและน่าอยู่มากขึ้นเป็นล้านเท่า เขารักเธอเหลือเกิน เดเมียนคิดในใจด้วยความสุขอย่างที่ไม่เคยมี ดูนั่นสิคะ วีนัส ชาลีชี้มือไปบนท้องฟ้าในช่วงเช้าตรู่ ให้เดเมียนดูดาวพระศุกร์ที่เธอชอบบอกใครๆให้ดูมันเมื่อมีโอกาส เฮ้ เธอโบกมือให้ดาวประกายพฤกษ์ เดเมียนยิ้มแล้วเดินมาใกล้เธอก่อนจะยกมือขึ้นโบกให้ดาวพระศุกร์เช่นกัน ตอนนั้นดาวเคราะห์ซึ่งอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์เป็นอันดับสอง ถัดจากดาวพุธดวงเล็กกระจิ๋ว ก็เกิดประกายแสงวาบจนเขาสะดุ้ง ออกมาดูได้นะคะ ดาวพระศุกร์ค่ะ แล้วก็จะเจอคุณภาคด้วย เพราะว่าคุณภาคจะอยู่กับดาวพระศุกร์ <laughs> ไม่ใช่หรือเปล่านะคะดาวพระศุกร์นี่คือวีนัสนะนะคะ คือถ้าเป็นภาษาไทยก็จะดาวประกายพฤกษ์ดาวประจำเมืองอะไรพวกนี้ค่ะ เป็นชื่อพวกนี้นะคะ ก็จะดูได้ในตอนเช้าตรู่กับตอนที่ ค่ำค่ำไปแล้ว ช่วงหัวค่ำนั่นเองนะคะ ออกมาก็มาโบกมือให้ดาวพระศุกร์ได้ค่ะ นะคะก็ ฟังบทต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ ว่าโบกมือให้ดาวพระศุกร์แล้วจะเป็นยังไงต่อไป